ทานไปหมดขวดแรกอ่ะเขา ดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้น คือว่านั่งแบบเริ่มแบบแบบนั่งแล้วคอไม่ต้องตกแบบนี้ไงแล้วก็สามารถลุกจากเตียงเองได้
อ๋อหลังจากเริ่มทานไป
ใช่อาจอะไรอะไร
วันนี้เรามาดูว่าเขาช่วยเหลือตัวเอง
ฮะ
จากการที่ดีขึ้นได้ยังไงนะ
เออ
ก็ ฟื้นตัวแล้วก็เนี่ยทำกับข้าวกินเองนะวันนี้
ฟื้นตัวเต็มที่เพราะว่าเขาก็ดื่มเอโดซีหนูก็เอาไปให้ทานที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
อ๋อแล้วคุณหมอถามไหมเวลาเราทานเอโดซีอะไรเงี้ยเขาว่าไง
คุณหมอถามอยู่ค่ะ คุณหมอถามอยู่
เขาว่าไง
หมอเขาว่าดีก็กินไป
เอ่อ ถ้าดีก็ทานไปเขาก็บอก
ขวดนี้กินประจำครับทำให้ดีขึ้นครับตั้งแต่ปวดติดเตียงตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะเลยครับดีมากเลยครับทำให้สมองสั่งงานเยอะครับทำให้ฟื้นตัวไวครับแล้วก็ทำให้ขาก้าวได้ครับ
เสาล้มทับ ศีรษะ
นะ
กะโหลกมันแตกละเอียดเลยข้างขวา
ก็เลยเอาออก
แล้วก็มีเลือดออกเลือดข้างในสมองด้วย
ตอนนั้นเรารู้ตัวอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ละ
รู้สึกว่าตัวเองจะเดินไม่ได้
อืม
แล้วก็ท้อ ก็ขยับไม่ได้
อ่า แล้วบวกกับการที่เขาต้องเจาะคอด้วยไงพูดไม่ได้พูดไม่ได้แล้วก็ นั่งก็ไม่ได้ขยับอะไรไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นนั่นแหละ
คิดอยากฆ่าตัวตายครับ
สาปกติ
พอดีหนูหนูเปิดเฟซไงหนูมาเจอกับเฟซพี่จุ๋มไงเลยให้เขาส่งมาให้ทาน
ครับ ครับ
อืมเขาก็ส่งมาให้ทานแล้วก็ลองทานดู เหมือนทานไปหมดขวดแรกอ่ะเขา ดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้น คือว่านั่งแบบเริ่มแบบแบบนั่งแล้วคอไม่ต้องตกแบบนี้ไงแล้วก็สามารถลุกจากเตียงเองได้
อ๋อหลังจากเริ่มทานไป
ใช่
เริ่มทานเอโดซีแล้วเนาะ
มันใช่มัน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 มีสัญญาณที่ดีขึ้นพอพอทานขวดที่สองที่พี่จุ๋มส่งมาให้ทานอ่ะ ก็เหมือนเขาพูดได้เหมือนเขากำหนดลมหายใจเขาได้เขาอุดตรงนี้มันมีเสียง
ครับ
ก็เริ่มคุยกันได้เริ่มสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น
ครับ
เหมือนเขาเก่งขึ้นมากเหมือนลุกย้ายลงเตียงเองโดยที่หนูไม่ต้องช่วยได้ ทำได้อยู่คนเดียวได้ใช้ชีวิตอยู่ได้
บอกว่าตัวที่ช่วยเราคือ
เอโดซีนครับ
ช่วยเราจริง
จริงครับ
จริงไม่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 ได้อุปโลกไม่ใช่หน้าม้าเนาะ
บอกถึงคนที่เขา กำลัง ตัดสินใจเลย
บอกให้เขาเปิดใจลองเปิดใจบอก
สู้เถอะครับสู้ๆเปิดใจ เปิดใจรับรับรู้
รับทาน
ว่าเอโดซีน ดีขนาดไหน
ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์เลยครับ
ไม่น่าเชื่อมากเลยนะครับ
ตายแล้วเกิดใหม่
ครับ
อืมใช่